ถ้าคุณผู้ชมนะครับมีต้นไม้ที่อยู่ในบ้านนะครับ คุณผู้ชมสามารถทำวิธีนี้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นนะครับเชอรี่นะครับถัดลงมาก็จะเป็นต้นมะม่วงหาวมะนาวโฮนะครับ จะดกแบบนี้นะครับ หรือจะเป็นต้นชมพู่นะครับ ชมพู่พันธุ์สีแดงแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็สามารถทำวิธีได้หมดเลยนะครับ แล้วก็มีมะนาว มีมะนาวฮะ ก็คือวิธีการตอนนะครับ ซึ่งจะมีปัจจัยนะครับของวิธีการตอนเนี่ย บางกิ่งก็ทำไมต้องออกแบบ30 วันออกงอกแล้วนะครับ บางกิ่งทำไมต้องเป็นอายุมากกว่านั้น 40 วัน 50 วัน 60 วัน หรือบางกิ่งไม่ออกนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆนะครับ ส่วนชมพู่กิ่งนี้นะฮะ จะแตกต่างกับมะนาว เดี๋ยวผมไปตัดต้นมะนาวให้ดูก่อนนะครับ แล้วมาเปรียบเทียบว่าหลังจากตัดตุ้มตอนออกมาเนี่ย มันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับสองสายพันธุ์นี้ระหว่างมะนาวกับชมพู่ครับนี่นะครับต้นมะนาวนะครับที่เราตอนกิ่งไปนะครับเห็นไหมครับงอกทุกกิ่งนะครับ ในวันนี้ก็จะพามาตอนให้ดูแล้วก็บอกด้วยครับว่าทำแบบไหนจะเร็วขึ้นนะครับ และติดนะครับทุกกิ่งเห็นไหมครับอันนี้3กิ่งเดี๋ยวครับมีข้างในอีกนะครับ นี่นะครับ ออกทุกกิ่งไม่มีกิ่งไหนไม่ออกนะครับ หลายคนก็จะถามว่ากิ่งใหญ่ขนาดเบอร์เนี้ยพี่น้องดู อันนี้ก็คือว่าใหญ่ประมาณนึงแล้วใช่ไหม แต่ถามว่ากิ่งใหญ่ขนาดเนี้ยตอนออกได้ยังไงนะครับ นี่นะฮะ ใช้วิธีเดียวกันนะครับ ใช้วิธีเดียวกันนะครับ แต่ถ้ากิ่งใหญ่ขนาดนี้ดูนะครับ ใหญ่ประมาณเนี้ย และยาวประมาณเมตรนะฮะมีลูกติดดกเลยนะครับ เห็นไหมครับ เราต้องรอให้ระบบรากนะครับ เดินได้มากกว่านี้นะครับ เดินได้มากกว่านี้ แต่ถ้าจะตัดตอนนี้เลยนะครับ ต้องตัดกิ่งบางกิ่งออกนะครับ เพื่อ ลดการคายน้ำนะครับ เขาถึงจะรอดเห็นไหมกิ่งใหญ่มากนะครับ ประมาณสัก น่าจะเท่าๆนิ้วโป้งนะฮะเห็นไหมฮะก็สามารถตอนได้นะครับ จะดูเลยไหมล่ะครับ ผมตัดให้ดูเลยนะครับ กิ่งใหญ่มาก โอ้โห the best เลยฮะ กิ่งพวกนี้ก็สามารถอนุบาลรอดได้โอ้โหใหญ่มากหนักมาก บิ๊กมากนะครับ ปลูกแล้วแบบได้กินเลยอ่ะนี่นะฮะโอ้โหบิ๊กปะครับบิ๊กมากเลยนะ ดู โอ้โห หัวหน้าเผ่าครับขยายพันธุ์เนาะด้วยการตอนอันดับแรกนะครับ เรามาดูกิ่งนะฮะกิ่งถ้าแบบนี้เขาเรียกว่ากิ่งเริ่มแก่แล้วนะครับ ถามว่าตอนได้ไหมได้นะครับ แต่ถ้าแก่ไปมากกว่านี้ก็คือไม่ดีนะครับ แต่ถ้ากิ่งดีเลยล่ะนี่ครับ ออกเขียวๆนะครับ เริ่มแซมน้ำตาลนะฮะแล้วก็กิ่งนะครับ จะตั้งขึ้นเป็นกิ่งกระโดนนะครับ กิ่งเยี่ยวนะครับ ไม่มีกิ่งนะครับ แต่ถามว่าถ้าเป็นกิ่งแตกแยกตอนนี้ตอนได้หมดนะครับ ตอนได้หมด แต่ว่าที่ดีที่สุดไง ถ้าจะถามถึงเรื่องดีที่สุดนะครับ เห็นไหมครับ กิ่งมีความสมบูรณ์นะครับ ต้นนะครับเป็นมีก็มีเป็นเชื้อราสีดำอยู่นะครับ แต่ก็ยังได้อยู่ แต่ว่าถ้าต้นที่มันเป็นแคนเกอร์เข้ากับลำต้นแล้วนะครับ อันนั้นไม่แนะนำให้ตอนนะครับ ไม่แนะนำให้ตอน แต่แบบนี้ตอนได้ ส่วนกิ่งใหญ่นะครับ ที่ยังมีความเขียวแบบนี้ น้ำตาลแบบเขียวๆแบบนี้อันนี้ถือว่าตอนได้นะแบบกิ่งใหญ่ที่ผมตอนนะผมก็เลือกตอนแบบนี้ได้นะครับทีนี้วิธีการเริ่มนะฮะก็อันดับแรกก็ใช้มีดนะครับ มีดที่เรามีในบ้านนี่แหละสะอาดๆหน่อยนะครับหรือว่าจะเช็ดหน่อยก็ได้แต่เต็มมะนาวไม่ต้องซีเรียสมันตอนง่ายนะครับ เราก็ตอนใต้ตาลงมานิดนึงนะครับกรีดนะครับ ไปควนกิ่งนะครับเป็นวงกลมนะครับ ให้เท่ากันเนาะกับแผลแรกนะครับแล้วก็หมุน หมุนปุ๊บนะครับ หมุนไปเลยนะครับหนึ่งรอบเนาะแล้วก็เว้นลงมาแล้วหลายคนถามว่าจะเว้นแบบขนาดไหนระยะไหนเว้นนิดเดียวก็ได้นะครับเว้นนิดเดียวก็ได้แบบเซนเดียวก็ได้ ขอแค่มันมีระบบรากออกมาได้นะครับแต่ที่นิยมก็เว้นประมาณเนี้ย1ข้อนิ้วนะฮะ เพื่อแบบ อะไรนะครับเพื่อเป็นการที่จะทำให้เขาเดินอาหารไม่สะดวกนะครับเดินทางของอาหารไม่สะดวก ทีนี้เมื่อเรานะครับนำขุยมะพร้าวนะครับหรือวัสดุต่างๆเนี่ยมาห่อหุ้มนะครับจะทำให้เขา เรียกว่าสร้างรากขึ้นมานะเพื่อเอาตัวรอดนะครับของกิ่งนี้นะครับโดยหลักการธรรมชาติเลยนะครับแล้วก็ผ่าเข้ามานะครับ แล้วก็ แคะออกมาแบบนี้นะฮะ ก็คือปอกเปลือกนะครับพี่น้องควนกิ่งแล้วก็ปอกเปลือกเห็นไหม พอปอกปุ๊บมันก็จะได้เป็นวงกลมนะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมเท่านี้กำลังดีนะครับ เอาให้รอบเลยนะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ ทีนี้นะครับหลายคนก็ เคยเห็นว่าต้องขูดแรงๆไหมนะครับไม่นะฮะขูดแค่ ให้เขาเรียกว่าเยื่อเจริญนะครับที่อยู่รอบนอกเนี่ยหลุดออกไปนะครับเพราะว่าถ้าเยื่อเจริญนะครับไม่หลุดออกไปเนี่ย เขายังสามารถส่งอาหารไปได้นะครับมันก็ไม่เป็นการกระตุ้น นะครับเพื่อให้งอกรากแต่เมื่อเรานะครับขูดนะฮะออกมามันจะช่วยกระตุ้น ว่าถ้าคุณไม่สร้างรากเนี่ยคุณอาจจะไม่รอดนะครับเขาเลยนะครับสร้างรากขึ้นมานะครับเพื่อดูดน้ำนะครับเพื่อเอาตัวรอดในกิ่งจากตรงนี้เป็นตรงนี้นะครับก็เลยเป็นการตอนนะครับนี่คือนะครับความเข้าใจแบบชาวบ้านง่ายๆเนาะ นี่ถามว่าถ้าขูดแรงกว่านี้ได้ไหมได้นะครับแต่ถ้าแรงมากเกินไปนะครับ จะทำให้ต้นเนี่ยกิ่งเนี้ยเหี่ยวไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่าขูดลึกเกินไปก็ขูดประมาณนึงนะครับสำหรับตรงนี้ไม่ซีเรียสนะครับสำหรับมะนาวตอนง่ายมากก็งอกทุกกิ่งนะครับชมพู่ก็ง่าย แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะฮะให้พี่น้องนำวัสดุนะครับ เรียกว่าตุ้มตอนเนาะที่เราเตรียมไว้นะครับมัดใส่ถุงพลาสติกไว้นะครับแล้วก็ใช้เชือกฟางนะครับมัดไว้นะครับแต่ถ้าเป็นยางวงนะฮะมันจะทำให้นะครับมันอยู่ได้ไม่นานมันก็หลุดออกไปเด้งออกไปเลยแนะนำให้เป็นเชือกฟางจะดีกว่า ถ้ายางวงเนี่ยอยู่ประมาณสัก30วันเนี่ยเผื่อมันขาดจุกมันก็หลุดไปไงครับถ้าเป็นฟางจะดีกว่านะครับแล้วก็ถ้าเป็นขุยมะพร้าวต้องแช่น้ำนะครับเอาน้ำสีน้ำตาลออกนะครับ ตรงนี้นะครับผมใช้วัสดุเป็นพิทมอสโอ้โหของดีเลยนะครับของดีดีจริงไหมนะครับกับการตอนนะครับทดลองแล้วนะครับพี่น้องอันนี้มาบอกเลยนะครับว่าสู้ขุยมะพร้าวธรรมดาไม่ได้นะครับ ทั้งที่เขาน่าจะมีธาตุอาหารอะไรกว่านะครับแต่ถามว่าตอนออกทุกกิ่งไหมนะครับไม่ว่าจะเป็นขุยมะพร้าวนะครับหรือว่าเป็นพิษมอสแบบนี้นะครับผมทดลองดูนะครับออกทุกกิ่งนะฮะให้ทำขั้นตอนแบบนี้ถูกวิธีนะครับ ก็พอนะครับ ส่วน พิษมอสนะครับอายุการติดรากนะครับจะอยู่ประมาณสัก45วันถ้าเป็นขุยมะพร้าวเนี่ย 28-30 วันเนี่ยติดแล้วนะครับแต่ทุกอย่างติดได้นะอันนี้ผมมัดไว้แล้วผมก็เลยต่อเนื่องเลยใช้ให้หมดนะครับ ทีนี้ปัจจัยที่ทำให้ระบบรากเขางอกได้ดีกว่านี้คืออะไรบ้างหนึ่งก็คือมีฮอร์โมนนะครับที่จะช่วยกระตุ้นนะครับให้ระบบรากนะครับเดินออกมาได้เยอะเดินออกมาได้ดีเดินออกมาได้ไวนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำยาเร่งรากนะครับฮอร์โมนนะครับไม่ว่าจะเป็นกะปินะครับหรืออะไรต่างๆแต่ถ้าคุณผู้ชมน่ะใส่ในปริมาณที่เยอะไปนะครับจะเกิดเชื้อราและเน่าสุดท้ายไม่ได้นะครับถ้าใครรอได้นะครับไม่ต้องใส่อะไรเลย M100 ก็ไม่ใส่ก็ได้ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อนะครับให้ขั้นตอนนะครับวิธีการมันถูกต้องเนี่ยก็คือควนกิ่งแบบนี้นะครับขูดเยื่อเจริญออกเล็กน้อยนะครับและนำตุ้มตอที่มีความชื้นเหมาะสมนะครับห่อหุ้มเข้าไป เนี่ยห่อเข้าไปแบบนี้นะครับให้มันคุมไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ แบบนี้สำคัญก็อีกหนึ่งจุดก็คือแน่นๆนะครับเห็นไหมฮะ ยุบเข้าไปเลย เห็นไหมครับ ง่ายมาก ทีนี้ก็ ตัดแล้วก็มัดด้านล่างอีกนะครับเพื่อกัน วัสดุนะครับตอนของเราไหลออกนะครับ นี่นะ ปึ๊บแล้วก็ปล่อยไว้นะครับถ้าเป็นพิษมอสผมทดลองแล้วนะครับ45 วันนะครับแต่ถ้าเป็นขุยมะพร้าวประมาณ 28-30 วันก็งอกนะครับถ้าเป็นฤดูฝนจะงอกดีมากเพราะว่าจะช่วย มันคล้ายๆว่าน้ำฝนถูกนะครับความชื้นในตุ้มตอนเนี่ยมันจะมีความชื้นตลอดเวลามันก็เหมาะแก่การที่จะให้ระบบรากนะครับออกนะครับแล้วก็เดินได้ดี แต่ถ้าอยู่ในหน้าแล้งให้ใช้สลิงนะครับ หรือว่าสลิงที่เป็นเข็มฉีดยานะครับฉีดเข้าไปจุ่มเข้าไปแล้วก็ฉีดเข้าไปมันก็จะทำให้ มีความชื้นเข้าไปข้างในเพราะว่าเราไม่สามารถลดนะครับเข้าไปให้มันเข้าไปได้นะครับเพราะว่ามันแน่นเราก็ใช้สลิงเข็มฉีดยาฉีดเจาะปุ๊บฉีดดันน้ำเข้าไปนะครับ แล้วก็เราสามารถนะครับนำน้ำผสมกับ M100 ก็ได้หรือน้ำยาเร่งรากก็ได้ในจังหวะที่เราจะนำสลิงเนี่ยฉีดเข้าไปก็สามารถทำวิธีนี้ได้นะครับแล้วก็ปล่อยเลยนะครับแค่นี้ ในกรณีนะครับที่เรานะครับตัดตุ้มตอนออกมาแล้วนะครับแต่ยังไม่อยากย้ายลงมาปลูกในกระถางนะครับหรือยังไม่มีเวลานะครับวิธีการนะครับก็คือให้เราทำแบบนี้นะครับอันดับแรกเลยนะครับ อันนี้มันมีผลนะครับถ้าให้ดีนะครับผมแนะนำนะครับให้ตัดผลทิ้งก่อนนะครับไม่ต้องเสียดายเพราะว่า ผลเนี่ยเขายังต้องเจริญเติบโตนะครับเขาก็จะดึงธาตุอาหารนะครับไม่ว่าจะสะสมกับใบนะครับจะทำให้ใบเหลืองเพราะว่าดึงธาตุอาหารไปให้เขานะครับหรือว่าจากลำต้นเนี่ยจะทำให้ต้นโทรมได้เพราะว่าเขาจะดึงนะครับธาตุอาหารเพื่อไปเลี้ยงลูกนะฮะเลี้ยงผลนะครับให้เราตัดทิ้งเลยไม่ต้องเสียดายนะครับในกรณีที่ต้องตัดทิ้งนะ นี่นะครับก็ถือว่าเป็นการเสร็จนะครับขั้นตอนของ ตัดมะนาวนะครับและก็ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้เลยนะครับ เราก็เหมือนแบบได้กิ่งมะนาวที่แบบชำแล้วอะครับสมมุติว่าเราต้องการที่จะนะครับดูแลเขาก็เอาไปจุ่มในน้ำนะครับให้ตุ้มตอนชื้นแล้วก็วางนะครับโดนแสงตอนเช้าได้โดนในร่มได้นะครับ เก็บไว้เป็นเดือนก็ไม่ตายนะครับระบบรากก็ยังจะเดินไปนะครับไม่มีปัญหาตัดได้เลยนะครับ ส่วนนะครับชมพู่นะครับจะมีความแตกต่างกับมะนาวนะครับซึ่ง เขาเป็นพืชที่ผลัดใบได้ไวมากนะครับ เราจึงนะครับต้องตัดใบให้เหลือน้อยที่สุดนะครับ แต่ว่าในกรณีที่ชมพู่นะครับเนี่ย ตอนเนี่ย กิ่งตอนกิ่งอะไรเงี้ยเมื่อเราย้ายไปปลูกเนี่ยเขาจะ สะบัดใบออกได้ง่ายมากก็ถือว่าเป็นปกติเดี๋ยวเขาก็จะแตกตาขึ้นมาใหม่เองนะครับ ทำแบบนี้เลยนะครับ ส่วนยอดพวกนี้ที่มีนะครับไม่ต้องเสียดายตัดเลยเดี๋ยวเขาก็แตกมาใหม่นะครับ นี่ครับให้เหลือใบแค่นี้แล้วก็ส่วนที่เหลือ3ใบนี้นะฮะให้ตัด ปลายใบออกนะครับให้เหลือครึ่งใบนะครับ นี่นะครับถ้าจะย้ายปลูกในวันนี้ก็สามารถตัดนะครับตัดปุ๊บแล้วก็ย้ายลงปลูกในดินที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะครับแต่ถ้ายังไม่รีบร้อนอะไรนะครับก็เช่นเดียวกับมะนาวนะครับถ้าอยากดูแลเขาก็แค่จุ่มน้ำอย่างเดียวนะครับแล้วก็ให้ระบบรากเขาเดินไปอีก กว่านี้ก็ได้ก็เหมือนกิ่งที่เป็นต้นใหม่แล้วนะครับก็ยังไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะครับแต่วันนี้ กิ่งใหญ่นะครับผมจะมา จัดการให้ดูนะครับแล้วผมจะ ไว้หมากไว้ด้วยนะครับทดลองดูเลยว่านะครับต้นนี้มีหมากแล้วนะครับมีผลแล้วนะครับ มันจะตายไหมถ้าเราไว้นะครับ เปอร์เซ็นต์การตายมีนะครับเปอร์เซ็นต์การรอดก็สูงเพราะว่าเขามีต้นลำต้นที่ใหญ่นะครับเขาก็สะสมกับอาหารไว้กับตรงนี้ได้แล้วนะครับ นะมาเริ่มกันเลยนะครับ เช่นเดิมนะครับก็อันไหนที่เป็นระบบรากเป็นกิ่งนะฮะที่มันจะบดบังนะครับ ทำให้เกิดโรคในอนาคตนะครับก็ตัดออกนะครับให้สูงขึ้นไปนะครับตรงนี้ตัดเลยก็ได้นะครับ นี่ครับถ้ามองมาจริงๆอ่ะเขาก็ผัดใบนะครับมันจะมีตุ่มตาเล็กๆออกมาเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะแตกนะครับ กิ่งไหนที่ไม่คือก็ตัดออกไปแค่นั้นเองส่วนข้อดีของมะนาวเนี่ยมันเป็นพืชที่ ผัดใบยากนะครับ ชมพู่เนี่ยตัดให้เหลือใบน้อยๆเลยนะครับแต่มะนาวก็ ยังไว้ได้เยอะอยู่ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับเห็นไหมครับผลเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็ตัดยอดออกมาทิ้งก็ได้ นี่นะครับ โอเค ผมเคยทำนะครับก็ไม่ตายนะไม่ตาย แต่ผลเนี่ยขยายได้น้อยนะครับเพราะระบบรากหาอาหารไม่ได้เยอะนะครับแต่มันก็ไม่ได้แบบหลุดร่วงนะครับไม่ได้หลุดร่วงอะไร แต่มันจะไม่ค่อยโตแบบสมบูรณ์เหมือนที่แบบอยู่คาต้นเขานะครับโอเคประมาณนี้ครับ มะนาวก็คือถือว่าโอเคแล้วนะครับเดี๋ยวก็เจริญเติบโตได้ต่อเนื่องนะครับวัสดุปลูกนะฮะก็จะเป็นพวกดินธรรมดานี่แหละนะครับผสมกับปุ๋ยคอกที่เก่าแล้วนะครับแล้วก็หมักทิ้งไว้นะครับ เราก็เห็นระบบรากอยู่แล้วเนาะ เราก็อย่าให้โดนแล้วกัน เสียบให้ไปเลยครับ นี่ แล้วก็ทำการมัดนะครับตั้งแต่โคนเลย โคนต้นเลยอย่าให้ขยับเยอะขยับเยอะนี่ระบบรากขาดนะครับก็สามารถตายได้ นี่นะครับ กิ่งตรงนี้ข้างบนก็มัดกันลมอีก สำหรับใครที่อยากแบบตัดกิ่งมะนาวทิ้งหรือว่าตัดแต่งกิ่งนะครับเอาวิธีนี้ไปใช้กับ กิ่งมะนาวดีกว่าตัดทิ้งนะครับก็ตอนขยายพันธุ์นะครับ เนี่ยก็ถือว่าเสร็จแล้วกิ่งเบ้อเร่อเบ้อเร่อเลยฮะแล้วก็ให้ใช้นะครับน้ำเปล่านะครับ รดเข้าไปนะครับครั้งแรกให้ชุ่มเลยนะครับส่วนกิ่งนี้นะครับช่วงแรกนะครับเขายังไม่แข็งแรงให้เก็บไว้ในที่ร่มก่อนนะครับถ้าโดนแสงแดดก็ได้ก็แค่เป็นแสงแดดตอนเช้านะครับ ส่วนที่เหลือนะครับผมจะตัดแต่งกิ่งนะครับพวกนี้นะให้เหลือประมาณนี้มีใบแค่นี้แล้วก็เก็บไว้ที่ร่มวาง นะครับแบบนี้ไว้ในที่ร่มก็ ผมเก็บไว้เป็นแบบ2สัปดาห์3สัปดาห์นะครับเขาก็มีแต่ระบบรากจะเดินออกไปเรื่อยๆนะครับส่วนตรงนี้นะครับ เนี่ยฮะ ผมตัดมาตั้งแต่ระบบรากน้อยๆเนาะแล้วผมก็วางทิ้งไว้ประมาณ2สัปดาห์นะครับผมจึงเอามา ลงดินปลูกนะฮะแล้วก็สังเกตได้ว่านะครับหลังจากนั้นประมาณสัก10 วันนะครับเห็นไหมครับมันจะมีตายอดออกมาเล็กๆเห็นไหมครับนี่ ครับก็คือรอดแล้วครับพี่น้อง ระบบรากก็คงเดินไปไกลแล้วครับเนี่ยแค่นี้ วิธีการขยายพันธุ์นะครับกับต้นไม้ที่มีอยู่นะครับส่วนปัจจัยที่จะทำให้ ออกเร็วงอกเร็วนะครับหนึ่งนะครับวัสดุเพาะวัสดุตอนนะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือสายพันธุ์นะครับอย่างเช่นต้นนี้นะครับ ประมาณใช้เวลาประมาณสัก 50-60 วันนะครับถึงจะออกนะครับถึงจะมีรากงอกออกมานะครับถ้าเป็นชมพู่นะครับก็ประมาณ30 วันถึง40 วันก็งอกมะนาวก็30 วันถึง40 วันก็มีระบบรากงอกที่จะพร้อม ตัดนะครับเพื่อมาเป็นต้นใหม่นะครับส่วนพวกละมุดนะครับพืชที่มียางเนี่ย เปอร์เซ็นต์การ ติดรากเนี่ยก็ไม่ 100% เหมือนพืชพวกนี้นะครับก็จะติดอยู่ประมาณ 70-80% นะครับแล้วก็ ผมใช้เวลาประมาณสัก 2-3 เดือนนะครับของพืชบางชนิดนะครับแต่เราไม่ต้องซีเรียสเราพยายามคุม ความชื้นในตุ้มตอนไม่ให้แห้งนะครับก็จะทำให้คุณนะครับประสบความสำเร็จในการขยายพันธุ์เพื่อขยายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นเพื่อแจกนะครับเพื่อนบ้านหรือเพื่อขายนะครับหรือว่าเพื่อขยายต้นใหม่เพื่อไปปลูกนะครับในบริเวณรอบบ้านของคุณหรือพื้นที่ที่คุณมีอื่นๆอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับผมปอน Farming Thailand บ๊ายบายสวัสดีครับ